นยน่กลเอติเชไว้ไหมลีฮัลโหลลิงองข้อสกัลลสกุลาติเชเมลิชดคลีชอลิจีม่บิวลคลิกัลูกัลลาเีลจม่บิ้วลาเลกัลลูมักกะคลิจีไม่บิ้มักกะหิวิจิเฮยคลีฮัลลาลิงาข้ลามไหจ้ละมจ้ละละ ว่าไงละลี่ว่าไงละเงี้ยเขาส่องใช่แล้วลี่จไหมวิอเวก้าลูโย่ลี่ก้าลูเขาวิชก้าอยู่เลยขาแตละจีไหมวิอเวลี่ปัตตุกุเขวลี่อเมบูจาเวติสายจวิแมลี่จัเข้าหาเดียเลี่ปัตตุกุลี่จัเข้าหาเดียเลี่ฮัลจาวิใจลี่ ตัวเท่าไหร่คะ20บาทยี่สิบบาทเอา2ตัวเลยต้องสั่งอย่างนะคะแม่พี่เควินฉบับเจจะเขยวาฮาริปัทโกลิพี่เควินฉบับเจเลยจะเขย่าฮาจิไม่เอาไม่บูจาวิเมลีปัทโกลิขอบคุณค่ะ าาจ้าอยู่เลยจปชมาเชียเลยเฮเลยจะมาว่พักโก,ลกเ,ยเกโกลยไ,ไ,ไ,ไม่บจาเวจัเขาหเวกพัโกเลยจ้าอยู่เลยจะเขจ้าอืมมีเจลางมันจะลงอ่ะพอปากติเขยจเปียวมม่เจมันไม่เหมือนพัชโกนี่คือจ้าดเลไ้เลย chứ bây giờ chỉ mày ở ở <coughs> về liền chú hiệu theo chị ở cái ở bóng mì ở chị ở cái là chú chả bữa chả làm việc bắt thóc cổ này, yêu về xóa mà xử lý có sao giờ mình chăm thì nào có lý cho cái này. Mm, ลอกป้ากับจีตวอเ่าทีวีกัไล์ชอนจะถายเราเสอลยอืมเล่ร้านปลาทพปูเลจีม่ทีกรัวขจเปเมอาไม่บูจาวทีวีขกโฆษณาตัวอวเลโอเคเลยหลกาดมากัฟูกลาจือาจะมามด อันนันโวิจอเลยเมกับกาเบโตเลยโจกติคือจาหาเลยอมื่อเมื่อเมื่อแล้วแม่ขพอ้ทัปกเลยจะเขียวฮาเตียเอมาขวไม่บม่สเลย แฮปป่าชอจกาลีจัจามมะเจรเลียอ้ทาโควิมาเพทาโกเรียกป่ามกาลามมีอวิชดเลลลาเลี่ยเียวจจับหจ้าเม็ทาโกเลไม่เจอหรอเ็กแค่ยิ่บารเลยจ๊ป่อยก้าวไกเ cô về phải <laughs> lẽ xài cả hút của nó như thế lên cho tới khi lẽ về lên mồ hôi phải ยางีงกาลูวิชจะใี้เจ็บเผาไหมเดชุบก็ล่ชุ่มโมโมหอกันเลยใส่กอหูวบบุหรลเลอันนั้นควิชทับปะตอเลยมันน่งอยู่ล่ะเลยอยู่ล่วก็สอดมิสักอร์มิสกอร์ค่ะที่ใส่ฐานนี่ค่ะ จะคือย่คู oh, okay. ่อีกด้วใหญ่จะปอกเอาแทนเาไหมจะปอกอะไรดิฮะการลวหลักก็เรอการเี่ยมจ่อเว้เ่องตุ้ตุจอเวเดตุ้ตุเว่องแต่ก่อนอยากจะก้การยายมเนะไีสักะเรนี่คืออันน่ะควิจารแล้วี่ะก้ออกมานหม Chờ Thế cầu kiều ạ? Dạ Dạ chơi về cả lúc vì cái lo mẹ đi Mà hộp bà cả mà mà ở lưu mẹ đi cho cả Mà dạ đi Chế nhu chế ca dạ con tụ cả lý gà bự về lý cho Thế đi chá tụ tí ở về chứ chá là Thế chá tụ tí về lý ยนี้เวการุวิเลยได้ยงเลนาไลี่ฉชอคอก็เรียกคอฝะคือรียการูการอะก็เรียกชออคอลูลาโก้เลยอฝะฉั่เียเจ้ากาบข่ยไลยาเด็กเตียไปเลขา เนอะจกวไปฮันชโลจล่ะไรดฮันชโลพี <h h <h ่เอานี <h <h ่ถุงหนึ่งอัลมอนเจเล่ชอัมอนเลยจะจ้าโกอออมาหมือเวเลยถุงเท่าไหร่คะ120จ้สา้ยถุงไหมไม่ใส่ราคาเลโอ้เจ้าเล่ เม็ดอมอนชกาลูลาโคล่ชอลจิมไวิออเมบูเวจัดตูวขวานารีจิ้มไวิคอโลเว่เร่ไส่อั่วมะโกเล่น้ำพริกหนุ่มเล่เดไสอั่วน้ำพริกหนุ่มตือเล่คอเร่ฉกกระเจ้าเร่จิ้มไสวิอลาโคล่จัดตุดไล่ยาจอเ่ดเข่าสอัวเล่ ใสอัวไม่บุจาวิมัยเวลีจ้าละฮะจ้าทีวาเวลาเอาไสอัว50บาทใสอัวเบอค่ะเรไสอัวแล้วก็เอาเข้าวเหนียวสิบบาทพอไหมแล้วก็เอาหมูทอดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เครื่องๆติ๊กโมเดลน้องแพ้วว่าให้ไปถึงที่แตงกวนจะนำปิ้งถัวถั่วละที่ไว้เราก็ไปเลยทีนี่ถั่ให้เรามะพร้าวนนี่หมูทอดปิ้งนะคะหมูทอดเนี่ยค่ะเติมเพิ่มครบเอ้ยหรือว่าเอาแหนมดิเอาแหนมไหมเอาแหนมทอดเอาเอาแหนมทอดก้อนหนึ่งก็ได้โอเคไอ้ที่มันแบบไอติมันมีมันนะ ฮะจอยที่ใหม่คอวิจัดก่โยเลียวเมนูไปเลยเป็นเท่าไหร่คะเก้าสิบบาทอดสบเจดีสบเจ สอไสอัวเล่ไสอัวเมจ้าวิจิมาเวลเม่บุจ้าวิเมเล่สอเร่แหนมทอกเจเร่อจื้อสอเร่หมือเวนะแคได้คลองกะลูกฮะกาแต่ไปอยู่แล้วเจอเล้ ขอเลกาลโอเลก้อาการูเวลออมไมบุลีจไม่เว่อคืรู้หรือจะถึนั้ลีจิไม่เว่จะโจวเลจะเคยไปผานน่นเลยดทอลเวลเวลมาติดไเชยนะแต่ฝั่งอันนี้ฝ e. nah ังอันนี้จะหนอกฝั่งไตจะหนอกไตมันกเนาะ ก็สบายเลยจ้าขอนอพาหอวก๋วไปแม่เลยจะไดต่อรีพาฮอกเว้เลยพาหัวเว้เลย เอจิมาเวสานจ้าม่กอินเจลี่ฉอกวนอูกเเจลี่ฉยให้ป่าเวเนอปะเล่ขนุลีหมาเวขนุแ่กติปอเลยเลยหมาโอกิสกเตีวสกาวิเม่เลยสกตีมาโอกิสกตีอยู่เลยมั่วหัวเวเรโอกิสกเวไล่เจลีฮะาากก จูล้เชทขามจับเวลาเวลีมสามสิบสามเยเลลีมจับเลาเตวชาวบขจกาบิจีเตกอชาวมจับเลาเอเโมึกลเยตุเวลจเลยาจเวลาใกชาเลีอกี้สอดเวเยี่เลยาหอเวลชกาเีเยากอจตุหัวจเลจหัวจเลยปล 么啊嘞？假如我考 валиe 考考试的 валиe，我啊 валиe 吃，我啊未买嘞，我只要你吃嘞。嗯，蛮正。这家，他嘞，就米、烤、个维那类，只个花维嘞，就无无资料之嘞。啊皮派的嘞花维嘞，加你啥嘞？没买没？嗯，蛮正啦。 แม่เจ้าใช้ภาษาจกขบวนเจ้าแบบคนยาเลยอย่าเพื่อใครอุตามแม่แต่แม่เรามีชกับพอแลตาปู่ที่บัตพแล้วใครกันรอยากจะยุตุลาเลยซิเกเอเวพีชอเลยพี่ชอพิสุแมจร้านพิสุเวมีมีเหลืยงยมแล้วเคมีขาวยมเตีเลยจะจ้าลายเลยซื้อใพี่ชอวอดชิมมเลยใไห้อืมได้ก็เลย

chơi, tôi các alo, đầu tiên là mình chơi là tốt đẹp, để lên mình chơi luôn, vui gì, tiếp, ngồi qua nhà đi, xem ở nhà gì lại, xem mì đường mày đây, mì đường, đi cho cái, ô, tôi thấy chứ

ไห,หนเลีนี่จะดันที่เข้ไหมคะไปมันตกใส่เนี่ยมาตกใส่ในสืย้ำตวภูมิอยู่ไหมภูมิค่ะ,คะไ้ลนเนะอปะตกภูเขา่ะไ้ฟ้กแต่แซ่บ เปิดตามแม่เปิดมาไปนี่อ่ะไปแล้วโอเคเด้อมาริอือเดี๋ยวเสร็จแล้วบ่อืมหมอกําลังตัว พมายกอยูไม่ยกจะไม่ได้แล้วเดีละไม่้เตีอย่ไห้ไม่ได้แล้วจ้าขอบุจ้าแม่จ้ะเดียวอะไรก็กดไลค์กดแชร์ทีละแม่ขอบุจ้าจะไปตียุกดี๋ยม 过来嘞，过来嘞、啊，啥嘞嘞，福利，来福利店买来嗯，来福利 <Not serious. S 2> 好用、啊，嗯，老师，你老师电话，到九零，不知，嗯，没电了，你说嘛，这这没电了没？嗯嗯。 กลเียกกับดาดาวิคลีปจะอี่หมอกกเราก็เรียในฮูเวยยูทูบช่องแชนเนลเลียกอล่ากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กับกาตีแลเลียกดาดาวิคลิปได้ผ่าเผเวลาเนูถามาล่าชูน่ารีตกาเียกกับตาลูปิแม่เลียกก็กดก็ดินด้วยนะคะกูจะกัตัวแก่แล้วก็ล่าเล่อมุยรู้แกล่าอเรีจิ้มวมยอื่นจ้เเมลิชดนี่คืออักขระกุยเชเวเรกกัว พขีตียวมเยคือตี le le ๋ยวเผืออะไรนี Hmmm ่ใครเตวเขาไปจักรกเอนั่นนีลือตอย่แล้วขอสีข้อไนี่ยี่กับกบอวีอีห่ลาลอกไปไกลหนี่วลจ้าลิิขลิจิไหมพ่วพ่อเมยกรลวุว่าอลไปกเราเชวไนี่เช่นน้่อกกแค่เชวเล้วมีหมองเงาเลยเลาตีไนะ สาจขบก่เชวน่กล้วขกพซคุณวาเรลยยไปะเลไกเจ่ตพัดเนราอยนั่น่เลกเลยปยเลยกลัวจจตัวเยิงจมุีแพ็คกันล้เรียบูดาเลยกลัวตอลาคนนอไทมุีลาเรีีสาจขบเล่ ต่อมาขอยกืเด็กวกาไขยกะมายกืกัเลยวิล่ะชมแม่เลชดเดนี้ยเลวอเลยต่อมาอยปือขอเตียเยเอเรากติใจกเพียวิธแล้วเราคงแก้ขอตีเลี่ยก็เพียละเละเชม เราแม่จิ้มไม่เลี้ยวกันการลุกอกาบมุยีลาเลยชอ,อเพื่อสันใากันมุยีเราล้มาลอมแม่จะไติคอจากกรรีตลาดสามแยกก็ไปดิไมลาเวดิชกันติข้าชอจดเลี้เลี้ยกาจติเวเลีไฟเดชจะได้มาดิสีแยกแม่เขากับพื้นไขเตะสีแยกแม่เขากับพื้นจะเด้

ทีดาเราเ่มอทชชมอทอลิกทีวไม่่มอทช่อทีดาเว่ยีลาเว่ยีลาแม่จิมากอุดรตรมอุดนียมเชพยากรกวาดไจอเรร่ออดชิบเซติลยขอชิบเซก็่าเรยันดาลม่เรยันดานเราสกมยิ่งมาโกจอดตอือคดกาตูเลยม่ยีพอจบมาเราเม่ลิงอ่ะคือทนอนตต่อพอลย